โลกแห่งมายาของเรา อยู่ที่เรา ทำให้เป็นทุกอย่าง จะมีบันไดให้ปีน สู่หนทางที่หวัง บากบั่นเพียงใดไม่ท้อ เราเฝ้ารอ มองเห็นความสำเร็จ ก็คงจะพอยิ้มไว้ หากหัวใจไม่แพ้ ใช่เพียงตัวเราเองสุขใจ หวังให้ใครๆบันเทิงทั่วกัน นี่แหละคือความฝันอันเปี่ยมล้นของคนทีวี ขอให้เราทำงานเรื่อยไป และเข้าใจในความคิดกัน เทียงก็คงเป็น
สวัสดีครับคุณพลอยพระกร
สวัสดีค่ะพี่ท็อปจรนนะคะโอ้ยไม่ใช่คุณศิวาสุดเจ้าชูนี่เอง
สุดเจ้าชู้อันนั้นมันเป็นต้องชี้แจงก่อนเป็น
ใช่ สายตากรุ้มกริ่มตลอดเวลาเลยนะคะ
ไม่ใช่มันเป็น character ในละครครับตัวจริงไม่ใช่เจ้าชู้อย่างนั้นฮะแหมคุณเองวันนี้สวยไม่เบานะครับเนี่ย
อ๋อค่ะ อืม แน่นอนค่ะนานๆจะสวยทีนะคะพี่ท็อป
โอเคครับ
นี่
ครับก่อนอื่นนะครับต้องขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศงานพิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบแปด ครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางไทยทีวีสีช่องสามครับ
ค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศค็อกเทลคนทีวีค่ะพี่ท็อป
ครับ
แฟนคลับเยอะมากมากรี๊ดให้กำลังใจนักแสดงในดวงใจกันนะคะ
ฮะแล้วก็นอกจากแฟนคลับแล้วนะครับพี่ๆสื่อมวลชนยังมากันเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่เองครับตรงพรมแดงตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ครับดารานักแสดงต่างๆครับกำลังทยอยเข้ามาสู่งานประกาศผลรางวัลในครั้งนี้ครับผม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ครับตื่นเต้นด้วยครับ
ค่ะ
วันนี้น้องพลอยเชียร์ใครฮะ
เชียร์เชียร์พี่พี่ออฟพงษ์พัฒน์แล้วกันค่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนแล้ว
คุณพ่อของเรานี่เองค่ะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็
ฮะ
รอลุ้นติดขอบจอทีวีกันนะคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนค่ะต่อไปนี้นะคะก็เชิญพบกับการแสดงชุดอเรามีจากค่ายดูเอดอททาง Workpoint เชิญชมได้เลยค่ะ
ครับผม
Hey, are you ready? One, two, three. ฉันเคยสักเท่าไร เคยอยู่กับความเสียใจ จากนี้ฉันคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่แค่ I just wanna dance.
Yeah. A O M G Productions.
Gaia. Yeah. Are you ready? Let's go. I see you looking at me, looking at my sexy body. But I met guys like you before who always think they got it. I'm not gonna tell you yes, but I won't tell you no. But there's something that you, you, you gotta know. ฉันเคยเสียเท่าไรเคยอยู่กับความเสียใจจากนี้ฉันคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่แค่ I just wanna dance.
Break it down.
Oh boy, this is your only chance you asked for my attention. So you need to show me what you got. The time is ticking. Boy, I need to know, know what I've been missing. Show me what you got. This is your audition. Lights, camera, action. Checking my reaction, but you won't get nowhere unless you meet my satisfaction. I'm the hottest girl around you that you'll ever find. But there's something to keep in mind. Oh ฉันเคยเสียเท่าไรเคยอยู่กับความเสียใจจากนี้ฉันคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่แค่ I just wanna dance. Oh boy, this is your only chance you asked for my attention. So you need to show me what you got. The show me what you got, babe. I need to know. I need to know. Show me what you got. This is your audition. Look it on the floor, let me see you rock. It's your audition. You can talk the talk, but can you walk the walk? It's your audition. Once you get started, you better not stop. It's your audition. Are you hot or not? Show me what you got. It's your audition.
Yeah. What up, baby girl? Yes, I with the crop. So damn beautiful. คุณสวยมาก <laughs> So say to the Bangkok, give me the green light, cause I don't stop. Jay Park and GAIA chat cham along, giving us the fire. What? This is my audition. I'm about to pass it, you better listen, yeah.
ฉันเคยเสียเท่าไรเคยอยู่กับความเสียใจจากนี้ฉันคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่แค่ I just wanna dance.
This is my audition. How about to pass it? You better listen. Let go.
Yeah.
My attention. So you need to show me what you got, what you got. I need to know. I need to know right now. Show me what you got. This is your audition. Look it on the floor, let me see you rock. It's your audition. You can talk the talk, but can you walk the walk? It's your audition. Once you get started, you better not stop. It's your audition. Are you hot or not? Show me what you got. This is your audition.
ขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานอันทรงเกียรติของคนทีวี และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับพิธีกรคู่แรกในค่ำคืนนี้ คุณรอน ภัทรพลโตอุ่น และคุณนุ้ย สุจิราอรุณพิพัฒน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมรอน ภัทรพลโตอุ่นนะครับจากละครเรื่องบางระจันครับ
ค่ะ ดิฉันนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์จากรายการบอกเก้าเล่าสิบนะคะขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะรวมถึงแฟนคลับในวันนี้ที่เยอะมากๆเลยนะคะเข้าสู่พิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่
ครับผม
ยี่สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครับพี่นุ้ยครับ และสำหรับการแสดงนะครับ สวยงามที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชื่อชุดว่าอเรามีครับ จากดูอดอทนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงกันหนึ่งครั้งได้ไหมครับอ่าผมเป็นแฟนคลับสาวๆวงนี้นะครับ
อ๋อเหรอคะน่ารักมากๆสดใสนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มการประกาศผลรางวัลอันทรงเกียรติของคนทีวีกันเลยนะคะ
จ้าครับ <laughs> ใช่ครับ ครับ
ณโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณนฤดีเคียงสิริท่านประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานโทรทัศน์ทองคำขึ้นกล่าวรายงานและประกาศรางวัลสถานีดีเด่นเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพณท่าน พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรี ประธานกรรมการอำนวยการโทรทัศน์ทองคำ ท่านผู้บริหารสถานี ศิลปินนักแสดง ค่ายการแสดง คณะกรรมการ สื่อมวลชน ผู้มีเกียรติในหอประชุมและผู้ชมทางบ้านทุกท่าน รางวัลโทรทัศน์ทองคำเป็นรางวัลเกียรติยศของคนทีวี มอบให้แก่คนทำงานโทรทัศน์ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน ปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ดิจิทัลทีวี สาระบันเทิงไร้ขีดจำกัด เพื่อต้อนรับการเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีของทีวี ที่นอกจากจะให้ข่าวสาร สาระ และความบันเทิงแล้ว ทีวียังเป็นเทคโนโลยีในลักษณะโต้ตอบ Interactive เช่น Video on Demand และทีวีเคลื่อนที่หรือทีวีโมบาย ไปจนถึงเป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการทางการเงิน เพื่อตอบสนองให้กับวิถีชีวิตของสังคมสมัยใหม่ การเปลี่ยนผ่านระบบการรับสัญญาณโทรทัศน์ จากระบบแอนะล็อกไปสู่ระบบดิจิทัล ทำให้ประเทศไทยมีโทรทัศน์ระบบดิจิทัล หรือดิจิทัลทีวีอย่างเต็มรูปแบบ จึงขอฝากความหวังไว้กับคนทีวีทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้มีเนื้อหาและรูปแบบรายการที่เป็นประโยชน์หลากหลาย โดยเฉพาะสถานีประเภทสาธารณะ และประเภทชุมชน ควรมุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ และการสร้างค่านิยมที่ดีให้แก่คนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม หรือเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับความบันเทิง ภายใต้การก้าวล้ำของวิวัฒนาการ โดยคำนึงถึงความสมดุลของปริมาณและคุณภาพ สังคมไทยก็ย่อมจะเป็นสังคมที่มีคุณภาพตามไปด้วยอย่างแน่นอน ขอกราบขอบพระคุณพระท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรี ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการของรางวัลโทรทัศน์ทองคำมาโดยตลอด พิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำบรรลุเป้าหมายได้ เพราะได้รับการสนับสนุนและได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้มีอุปการะคุณ สถานีโทรทัศน์ ศิลปินนักร้อง นักแสดง ค่ายการแสดงที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตัดสิน ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง เก้า ประเภท รวมกว่า หนึ่งร้อย ท่าน ทุกท่านได้กรุณาอุทิศเวลา โดยไม่ได้มีผลตอบแทนใดๆ ทำให้รางวัลโทรทัศน์ทองคำสามารถก้าวย่างต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ในการสานต่อปณิธานของอาจารย์จำนงรังสิกุล และคณะผู้ก่อตั้ง ให้คงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพื่อมอบให้เป็นกำลังใจแก่คนทีวี ในการสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าเพื่อผู้ชมต่อไป ขอเรียนเชิญพระท่าน กำธลสินธวานนท์องคมนตรี ประธานอำนวยการโทรทัศน์ทองคำขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติ พิธีประกาศ ผลรางวัล โทรทัศน์ทองคำ ได้ดำเนินมาเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด นับว่าเป็นการ มอบรางวัล ให้แก่คนที่ทำงานด้านโทรทัศน์ ที่ยังสามารถคงอยู่ในมาตรฐาน มุ่งมั่นในการสร้างผลงาน อย่างมีคุณภาพ นับเป็นรางวัลแห่งการทรงเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับทุกท่าน ณ วันนี้ โทรทัศน์ ไทยก้าวสู่ยุค การเปลี่ยนแปลงผ่าน ของระบบโทรทัศน์ จาก ระบบอนาล็อกไปสู่ดิจิทัล อันนี้เป็นประกาศเป็นปรากฏการณ์ ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เป็นครั้งสำคัญของไทย จึงเป็นอีกขั้นหนึ่ง ของการปฏิรูป วงการโทรทัศน์ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญมากในอนาคตอันใกล้นี้ ถือเป็นทั้งโอกาส และความท้าทายต่อผู้ประกอบการในธุรกิจที่เกี่ยวข้อง กับสื่อโทรทัศน์รายใหม่ ดังนั้น ผู้ประกอบการ ที่ต้องการประกอบธุรกิจ บนสื่อดิจิทัลทีวีให้ประสบความสำเร็จนั้น นอกจากจะต้องมี การพัฒนาทางด้านเนื้อหา รายการโทรทัศน์ ให้มีความแปลกใหม่ โดดเด่น และมีคุณภาพอยู่เสมอ ทั้งยังต้องมีการปรับตัวให้เท่าทันต่อ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค และตระหนักถึงความสำคัญของโทรทัศน์ ที่มีอิทธิพลต่อคนจำนวนมาก ถ้าผู้ผลิต สามารถเปลี่ยนแปลง และกำหนดให้สังคม สามารถเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เมื่อนั้น โทรทัศน์ ก็จะเป็น กลายเป็นเครื่องมือที่ให้ประโยชน์อย่างสูงสุด ท้ายสุดนี้ขอแสดงความยินดี และขอชื่นชมกับ ผู้ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในปีนี้ ที่ได้ผลิตผลงานอย่างมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ ด้วยความทุ่มเท ของตัวท่านและทีมงาน นับเป็นความสำเร็จของทุกท่าน ควรแก่การยกย่องและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
จันจุม ค่ะขอกราบเรียนเชิญพระท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ท่านองคมนตรีให้เกียรติมอบรางวัลประเภทสถานีดีเด่นสี่รางวัลโดยมีผู้เชิญคือคุณรชารักขพันธ์รองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World สองพันสิบสาม คุณสกุลนิตเมทางสุเวชรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World สองพันสิบสาม คุณยาดาเทพนม Miss Grand Thailand สองพันสิบสาม และคุณกนิกาภูศรีรอง Miss Thailand World Miss Grand Thailand สองพันสิบสาม ค่ะรางวัลสถานีรางวัลแรกสำหรับวันนี้นะคะเป็นรางวัลสถานีส่งเสริมรายการข่าวดีเด่น ได้แก่ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะขอเรียนเชิญผู้แทนขึ้นรับรางวัลด้วยค่ะ ค่ะคุณบริสุทธิ์บุรณสำริดนะคะผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
ซึ่งครบสามวันเนี่ย อ่าวพร้าวเป็นยังไงบ้างนะครับคมสามศูนย์สี่ขณะนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะทุก
บ้านที่เธออยู่
ภาคใต้เป็นหนึ่งความทุกข์ของคนที่นั่นและของคนไทยทั้งประเทศ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นใจกลางเขตเทศบาลนครยะลานะครับเป็นบริเวณถนนรวมมิตร ตัดกับถนนปิติ นี่เป็นเขตปลอดภัยเข้มงวดหรือที่เรียกว่า safety zone นะครับถ้าจะว่ากันไปแล้วย่านนี้ก็ปลอดภัยสูงนะครับ แต่ว่าก็ทำให้บรรดาลูกค้าหรือคนที่จะเข้ามาในย่านนี้อาจจะคึกคักน้อยกว่ารอบนอก ก็เรียกว่า
ค่ะยินดีด้วยกับช่องสามนะคะมีข่าวดีๆมาให้เรา ได้รับชมถึงบ้านตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลสถานีส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่นค่ะ ได้แก่ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดค่ะ
อ้าวโอ้โหระฆังดังพอดีครับโอ้โหปากเกี้ยว
มาเป็นชุดครับที่จะเปิดตำราสู้เลยนะครับสองคม
As he knows that the home supporter and the Thai team with Sato, Arisa Sato.
ค่ะคุณปิยพงษ์โพสูงนะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิตรายการของช่องเจ็ดนะคะให้เกียรติขึ้นมารับรางวัลค่ะ ยินดีด้วยค่ะ นึกถึงกีฬาก็นึกถึงช่องเจ็ดเลยนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลสถานีส่งเสริมรายการความรู้และศิลปวัฒนธรรมดีเด่นค่ะ ได้แก่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าค่ะ
ซึ่งแทนความหมายว่าเป็นปีนักษัตรของพระองค์นั่นเองครับ งานจักสานจิ๋วของกลุ่มฝีมืออาชีพจักสานปราณีหัตถกรรมนะครับโด่งดังนะครับไปไกลถึงต่างประเทศด้วยล่ะครับ เราจะพาไปทึ่งกับฝีมือคนไทยที่บอกได้เลยครับว่า
ค่ะพันเอกณัฐเทียน พันเอกณัฐเทียงทองดีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายรายการของช่องห้านะคะให้เกียรติขึ้นมารับรางวัลค่ะยินดีด้วยนะคะ ช่องห้ามีรายการส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรมเยอะมากเลยค่ะต้องขอบคุณ ที่ทำของดีๆให้สังคมได้รับชมนะคะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลสถานีส่งเสริมรายการเด็กเยาวชนสตรีและครอบครัวดีเด่นนะคะได้แก่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เอ้ย เด็กอยากรู้ทุกอย่าง
เอ๋ มีไข่แฟนซีด้วย
ค่ะคุณสมชัยสุวรรณบันนะคะผู้อำนวยการสถานีของ ที พี บี เอส นะคะให้เกียรติขึ้นรับรางวัลค่ะ ยินดีด้วยนะคะ รายการต่างๆสีสันสวยงามมากยินดีด้วยค่ะ ขอขอบคุณท่านองคมนตรีที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลสถานีทั้งสี่รางวัล